วิธีการใช้งาน HR Portal การเข้าระบบไปที่เว็บไซต์ hr.mis.cmu.ac.th และล็อกอินด้วย CMU Account ของท่าน เมื่อเข้าระบบแล้วจะพบกับหน้าจอประกอบด้วยส่วนประกอบดังนี้ แดชบอร์ด สามารถพบแดชบอร์ดที่เกี่ยวข้องกับท่าน ได้แก่ ช่วงเวลาการกรอกภาระงานออนไลน์ สถิติการลาในปีงบประมาณปัจจุบัน หากเป็นอาจารย์จะพบกับระยะเวลาการครบขอตำแหน่งทางวิชาการ และสามารถปรับเปลี่ยนการแสดงผล โดยไปที่ สัญลักษณ์สามเหลี่ยมชี้ลง และทำเครื่องหมายติ๊กถูก หน้ารายการ หากไม่ต้องการให้นำเครื่องหมายออก หรือไปที่สัญลักษณ์ขีด3ขีดของกล่องแดชบอร์ดที่เปิดอยู่ เพื่อปิดหรือเลือกดูข้อมูล เพื่อไปยังหน้าจอของระบบ การแจ้งเตือน หากมีรายการแจ้งเตือน เช่น การอนุญาตการลา การรับรองภาระงาน หรือการจัดการข้อมูลตามสิทธิที่ได้รับ เช่น ตรวจสอบการขอหนังสือรับรอง ท่านจะพบกับรายการ ระบบและจำนวนรายการ ที่รายการแจ้งเตือน ซึ่งอยู่ด้านบน และสามารถคลิกที่รายการไปยังระบบได้การค้นหาระบบ หากต้องการค้นหาระบบ ให้พิมพ์ชื่อ ของระบบที่ต้องการค้นหา อย่างน้อย 3 ตัวอักษร และกด Enter หรือกดปุ่มค้นหา จะพบรายการค้นหาด้านล่าง ท่านสามารถคลิกรายการและไปยังหน้าจอของระบบได้หากเป็นระบบที่อยู่ใน CMU MIS เช่น การกรอกภาระงานออนไลน์ ระบบก็จะแสดงผลที่ CMU MIS เดิม หากเป็นระบบที่ท่านใช้งานเป็นประจำ สามารถติดดาวที่อยู่ด้านหลังรายการ และรายการนั้นจะแสดงในส่วนของการติดดาวที่อยู่ด้านบน การติดดาว เมื่อท่านเลือกติดดาวระบบแล้ว ระบบที่ติดดาวจะไปแสดงที่กล่องติดดาวด้านบนตรงนี้นะคะ โดยจะแสดงรายการ 3 รายการ แต่ในกรณีที่ติดดาวไว้มากกว่า 3 รายการ สามารถเลื่อนเคอร์เซอร์ไปดูได้ ท่านสามารถเรียงลำดับระบบได้ โดยไปที่สัญลักษณ์ของการตั้งค่าหรือรูปฟันเฟือง ให้ทำการเลื่อนระบบที่ต้องการจัดลำดับตามต้องการ การเรียกดูข้อมูลส่วนตัวและรายการสิทธิ์ ให้ไปยังรูปภาพของท่าน ที่มุมขวามือด้านบนสุด เมื่อคลิกแล้วจะแสดงเมนูด้านข้าง ท่านจะพบกับรูปภาพของท่าน ปุ่มไปยังข้อมูลส่วนตัว รายการระบบที่ท่านได้รับสิทธิ์ สามารถคลิกที่รายการและไปยังหน้าจอที่ต้องการได้ การเรียกดูข้อมูลส่วนตัว ให้กดปุ่มข้อมูลส่วนตัว จะพบกับเมนูด้านซ้ายมือที่มีรายการประวัติต่างๆของตนเอง สามารถคลิกรายการประวัติเพื่อเรียกดูข้อมูลของตนเองได้ หากว่าท่านต้องการออกจากระบบ ให้ไปยังรูปภาพของท่านที่มุมขวามือด้านบนสุด เมื่อคลิกแล้ว ท่านจะเห็นปุ่มออกจากระบบ ท่านสามารถทำการออกจากระบบโดยการคลิกที่ปุ่มออกจากระบบค่ะ